สวัส
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนมัธยมศึกษา วันนี้จะนำเสนอกิจกรรมที่มีชื่อว่าน้ำพุมหัศจรรย์
น้ำพุมหัศจรรย์
แต่ก่อนอื่นพวกเราขอแนะนำตัวกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพันธพรอารัมนุสุขค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายภูเวรเลยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัญญาวรรณทองค่ะ
ว่าแต่ว่าน้ำพุมหัศจรรย์เนี่ยมันมหัศจรรย์ยังไงเหรอ
อยากรู้ใช่ไหมล่ะงั้นตามพวกเรามาเลย เอาละค่ะ เรามาดูกันนะนะคะ ว่ามีอุปกรณ์อะไรที่ใช้สำหรับทำกิจกรรมนี้บ้าง หนึ่ง ขวดพลาสติก ขวดพลาสติกนี้สามารถนำไปตกแต่งตามใจเพื่อนๆได้เลยนะคะ ถ้วย บีกเกอร์ และกรวย น้ำ หลอดสองหลอด หลอดสองหลอดนี้มีขนาดที่แตกต่างกัน หลอดที่หนึ่งเป็นหลอดยาว ต้องงอได้ด้วยนะคะ ส่วนหลอดที่สองเป็นหลอดตรงสั้น ดินน้ำมัน สีผสมอาหาร ต่อไปเราจะมาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ
ขั้นตอนแรกก็คือนำสีผสมอาหารเทลงไปในน้ำ จากนั้นคนให้สีผสมอาหารละลาย ละลายหรือยังคะ
ยัง
อย่าคนแรงนะคะ จากนั้นนำสีผสมน้ำสีผสมอาหารที่เราเตรียมไว้เทลงไปในขวดน้ำ อย่าเทแรงนะคะ จากนั้นก็นำหลอดสองหลอดที่เราเตรียมไว้ซึ่งเป็นหลอดยาวและสั้น หลอดยาวจะจุ่มถึงผิวน้ำ หลอดสั้นจะอยู่เหนือผิวน้ำ จากนั้นก็นำดินน้ำมันมายึดไว้เพื่อไม่ให้อากาศเข้าหรือหลอดหล่น ปิดให้แน่นๆเลยนะคะ
อืมพอดีแล้วแหละ
อืม เริ่มหักได้เลย
ขั้นตอนต่อไป เอ้ย เป็นไงคะ ง่ายไหมคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเพื่อนหนูจะสาธิตให้ดูนะคะ
เพื่อนๆดูนะครับผมจะเป่าลมลงไปในหลอดเพื่อนๆสังเกตที่นะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น
บี บีมดูนี่สิ
โอ้โหฮะ ทำไมน้ำถึงไหลมีอีกหลอดหนึ่ง ในเมื่ออันนี้ก็ไม่ได้จอมไว้นี่นะ
ก็เพราะว่าเวลาที่เราเป่าลมลงไปน่ะ อากาศมันจะมัน ลมที่เราเป่าไปก็คืออากาศนั่นแหละอากาศมันจะกดทับผิวน้ำรอบทิศทางจึงทำให้เกิดแรงดันอากาศขึ้นมาในหลอดนี้น่ะ
อ๋อ
อ๋อ
อย่างนี้นี่เองงั้นเราขอลองทำบ้างนะ
เป็นอย่างนี้นี่เอง มาแข่งกัน หนึ่งสองสาม ได้ผลด้วยแฮะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ กิจกรรมนี้ทำง่ายๆนิดเดียวสามารถทำเองได้ที่บ้านด้วย หวังว่ากิจกรรมนี้จะช่วยให้เพื่อนๆได้ความรู้เพิ่มเติม พวกเราก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ